สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟูในปี 1900 บริษัทฟอร์ดและผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ ได้เข้ามาสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ที่รัฐมิชิแกน ทำให้รัฐนี้กลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้านยานยนต์และการเกษตร ปัจจุบันรัฐมิชิแกนมีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ 10 ล้านคน สตีเฟน แมคคาฟีเป็นหนึ่งในคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ สตีเฟนเกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1996 แม่ของเขาคือซูซานและพ่อคือไมค์ เขาเกิดและโตที่เมืองมาคอม เมืองมาคอมตั้งอยู่ห่างออกไป 15 ไมล์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองดีทรอยต์ เมืองนี้มีอัตราการก่อคดีอาชญากรรมที่ค่อนข้างต่ำ พื้นที่ส่วนใหญ่ในเมืองนี้ทำการเกษตรและสนามกอล์ฟ ที่นี่จึงเป็นชุมชนที่ค่อนข้างปลอดภัย สตีเฟนมีพี่ชายหนึ่งคน เขาชื่อโจนาธาน และพี่สาวหนึ่งคน เธอชื่อเคท พวกเขาสามคนพี่น้องเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมในชุมชน หลังจากเข้าเรียนในโรงเรียนประถมได้ไม่นาน สตีเฟนได้รับการตรวจพบว่าเป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ซินโดรม โรคนี้ทำให้ผู้ป่วยมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นทำสิ่งซ้ำๆ จนอาจส่งผลเสียต่อการดำรงชีวิตทั้งเรื่องการเรียน การทำงานและการเข้าสังคม แต่ผู้ป่วยโรคนี้ก็สามารถพูดคุยและสื่อสารได้ปกติ ในปี 2014 สตีเฟนเลือกเรียนในโรงเรียนที่สอนด้านศิลปะ ซึ่งโรงเรียนนี้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ ที่นี่สตีเฟนชอบเล่นกลองและเขามีความฝันอยากเป็นนักดนตรี เขาเป็นเด็กหนุ่มที่สุภาพเรียบร้อยทำให้สตีเฟนเป็นที่รักของผู้คนในชุมชน เขาไม่เคยก่อเรื่องหรือทะเลาะกับใคร เพื่อนๆต่างบอกว่าสตีเฟนเป็นคนมีจิตใจดี เขาเป็นคนสุภาพและเขาชอบใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาชอบใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเพื่อนๆ ในวันที่ 9 มีนาคม ปี 2016 วันนี้เป็นวันพุธ ซึ่งเหมือนกับทุกวันสตีเฟนไม่มีอะไรพิเศษ เขาได้ส่งข้อความหาอดีตแฟนสาวพร้อมส่งรูปของเขาในร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน ไม่นานหลังจากนั้นสตีเฟนก็กลับบ้านเขานั่งดูทีวีอยู่บนโซฟา จนแม่ของเขากลับมาจากทำงานในเวลาประมาณเที่ยงคืน เมื่อเธอเห็นลูกชายยังนั่งดูทีวีอยู่ เธอได้บอกรักสตีเฟนแล้วขอตัวเข้านอน จนเวลาประมาณ 2:30 พ่อของเขาได้เลิกงานกลับถึงบ้าน พ่อยังเห็นลูกชายนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟา เขาจึงได้ขอตัวเข้านอน โดยบอกกับสตีเฟนว่าฝันดี สตีเฟนได้ตอบกลับพ่อไปว่าราตรีสวัสดิ์ครับพ่อ ซึ่งการนั่งดูหนังเล่นโทรศัพท์มือถือจนเข้านอนดึกเป็นเรื่องปกติของสตีเฟน ผู้เป็นพ่อจึงเดินเข้าไปนอนตามปกติ ในเช้าวันถัดมาแม่ตื่นขึ้นมาก่อน ผู้เป็นแม่ไม่เห็นสตีเฟนในห้องนอน ซึ่งเธอแน่ใจว่าวันนี้ลูกชายคนเล็กไม่มีเรียน และเวลานี้เขาน่าจะนอนอยู่บนเตียง และวันนี้สตีเฟนมีแผนที่จะออกไปหัดขับรถกับผู้เป็นแม่ เพราะเขายังขับรถยนต์ไม่เป็น ดังนั้นวันนี้สตีเฟนและแม่วางแผนจะออกไปหัดขับรถด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาออกจากบ้านในคืนนั้น เขาจะต้องเดินออกไปหรือไม่ก็มีใครบางคนมารับ แต่มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างผิดปกติ เพราะสตีเฟนเวลาออกไปธุระข้างนอก เขาจะเขียนโน้ตบอกครอบครัวทุกครั้ง เสื้อผ้าของเขายังอยู่ครบในตู้เสื้อผ้า แสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหายไปนาน ทุกคนในครอบครัวจึงเริ่มออกตามหาสตีเฟนทั้งในละแวกบ้าน สวนสาธารณะ และทุกสถานที่ที่สตีเฟนชอบไปบ่อยๆ แต่ทางครอบครัวก็ไม่มีใครเจอเขา สตีเฟนถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายโดยพ่อของเขาเองเมื่อเวลาประมาณ 2:30 ที่บ้านของเขาเอง จนในวันที่ 13 มีนาคม ปี 2016 ทางครอบครัวจึงได้เข้าแจ้งความคนหาย มีการทำใบปลิวประกาศและการตั้งรางวัลหลายพันดอลลาร์สหรัฐ สำหรับใครก็ตามที่ให้ข้อมูลจนนำไปสู่การค้นพบตัวสตีเฟน ทุกคนในชุมชนได้ออกช่วยกันค้นหาสตีเฟนทั้งในบริเวณรอบๆบ้านของเขาเอง ในพื้นที่ป่า และพื้นที่ต่างๆรอบเมืองแต่พวกเขาก็ไม่พบตัวสตีเฟน ทางครอบครัวจึงได้ตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชน แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า เขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าสตีเฟนอาจเดินออกไปซื้อของคนเดียวและเขาอาจถูกทำร้ายระหว่างทาง คนร้ายอาจนำร่างของเขาไปซ่อนที่บ้านร้างหรือตึกร้างที่ใดที่หนึ่งในเมืองดีทรอยต์ ที่ดีทรอยต์เคยรุ่งเรืองมากเพราะที่นั่นเคยเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าและโรงงานผลิตรถยนต์ ในช่วงต้นของศตวรรษที่ 1900 แต่เมื่อมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ และด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกที่ถดถอย ในช่วงปลายทศวรรษที่ 2000 ทำให้โรงงานผลิตหลายแห่งปิดกิจการ ส่งผลให้คนงานหลายหมื่นคนในดีทรอยต์ถูกเลิกจ้าง และนั่นทำให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มย้ายถิ่นฐานเพื่อไปหางานใหม่ ส่งผลให้ที่นี่มีอาคารและบ้านร้างอยู่เป็นจำนวนมาก และสถานที่ร้างจำนวนมากเหล่านั้นเหมาะแก่การก่อคดีอาชญากรรม สตีเฟนอาจตกเป็นเหยื่อและเขาอาจถูกนำร่างไปซ่อนไว้ในสถานที่ร้างที่ใดที่หนึ่ง แต่ทางครอบครัวไม่เชื่อว่าสตีเฟนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว สตีเฟนขับรถไม่เป็น ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปอยู่ที่อีกเมืองหนึ่ง เวลาได้ผ่านไปจนถึงวันที่ 26 เมษายน ปี 2017 หญิงสาวคนหนึ่งได้มาพร้อมกับพ่อ เธอเดินทางมาที่สำนักงานนายอำเภอ เธอได้บอกนายอำเภอว่าเธอมีความลับที่ไม่ค่อยดีของเพื่อนคนหนึ่งมาบอก และหญิงสาวที่มาพร้อมกับพ่อนั้นเธอชื่ออีเวตแมคโดนัลด์ เธอได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าก่อนหน้านั้น เธอเคยช่วยแฟนเก่าเคลื่อนย้ายศพเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว และเธอเป็นเพื่อนกับสตีเฟน สตีเฟนเป็นเด็กหนุ่มที่จิตใจดี เขาเป็นมิตรกับทุกคนทำให้เขามีเพื่อนมากมาย อีเวตได้บอกต่อว่าในเดือนเมษายนปี 2016 แฟนเก่าของเธอได้ถามเธอว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรถ้าสตีเฟนตาย เธอได้ตอบแฟนเก่าไปว่าเธอคงคิดถึงเขามาก จากนั้นแฟนเก่าได้พาเธอไปที่ป่า และแฟนเก่าของเธอเขาชื่อแอนดรู แอนดรูเป็นเพื่อนกับสตีเฟนเอง เขาอาศัยอยู่อีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกัน แอนดรูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของสตีเฟนคนหนึ่ง ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกันในสมัยโรงเรียนอนุบาลเมื่อพวกเขาอายุได้5 ขวบ และทั้งคู่ก็เคยเรียนที่โรงเรียนประถมโรงเรียนเดียวกัน แอนดรูได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิสติก ในขณะที่สตีเฟนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคแอสเพอร์เกอร์ซินโดรม ทั้งสองคนเป็นเด็กที่รักความสนุกสนานเหมือนกัน เมื่อแอนดรูพาอีเวตมาถึงป่า เขาได้บอกเธอว่าที่นี่เขาได้ยิงสตีเฟนไปเมื่อ1 เดือนก่อน และเหตุผลที่เขาต้องบอกเธอ เพราะเขาต้องการให้เธอนั้นช่วยเขาซ่อนศพ แอนดรูในวัย 19 ปีถูกจับกุมตัวทันที เขาถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพ และข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อีเวตในวัย 18 ปี เธอถูกตั้งข้อหาให้การเท็จและข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพ อีเวตได้รับการประกันตัวเพื่อออกมาเรียนและสอบในปีสุดท้ายของวิทยาลัย แต่แอนดรูถูกปฏิเสธการประกันตัว การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นในปี 2019 แอนดรูให้การว่าที่เขาทำลงไปเป็นการป้องกันตัว แต่ในรายงานทางการแพทย์สตีเฟนเสียชีวิตจากการถูกยิงที่ศีรษะ2 นัดและที่ท้อง1 นัด ลักษณะการถูกยิงไม่น่าจะใช่การป้องกันตัวเหมือนที่แอนดรูกล่าวอ้าง ทางอัยการได้สันนิษฐานว่าแอนดรูอาจจะอิจฉาและโกรธสตีเฟนที่เขาคุยกับอีเวตแฟนสาวของเขาในตอนนั้น เขาจึงต้องการกำจัดสตีเฟน อีเวตได้ขึ้นให้การว่าแอนดรูนั้นเคยอยู่ในแก๊งมาเฟียมาก่อน เขามีพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรง เธอได้ให้การต่อว่าเธอไม่กล้าบอกใครช่วงที่เป็นแฟนกับแอนดรูเพราะเธอกลัวเขามาก ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2019 แอนดรูถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริง ในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา เขาถูกตัดสินจำคุก 50-70 ปี อีเวตถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาให้การเท็จ เธอถูกคุมความประพฤติ1 ปี แม่ของสตีเฟนได้บอกหลังฟังคำตัดสินว่าคุณไม่ได้ทำร้ายแค่ชีวิตของสตีเฟน แต่คุณได้ทำร้ายครอบครัวและเพื่อนๆของเขาด้วย และคุณยังได้ทำร้ายคนในครอบครัวของคุณเอง เป็นเวลายาวนานกว่า 13 เดือน ที่คุณปล่อยให้ทุกคนในครอบครัวจมอยู่ในความทุกข์ และอยู่ในความหวังว่าสตีเฟนเขายังมีชีวิตอยู่ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มากที่คุณยังคงโกหก และยังพาอีเวตเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เธอและครอบครัวต้องเสียใจกับเรื่องนี้ แอนดรูได้พูดช่วงหนึ่งในศาลก่อนติดคุกว่า ฉันคิดถึงสตีเฟนมาก เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง เขาแบ่งปันและคอยช่วยเหลือฉัน สตีเฟน ฉันคิดถึงนายมาก ฉันเสียใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน